นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แก้วตาดวงใจกามเทพน้อยคอยรัก ตอนที่สิบเก้า อ๋อ คุณน่ะเอง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แหม โลกกลมจังเลยนะคะ มาเจอคุณที่นี่ได้ ครับ มากับใครเหรอครับ เขาถามอย่างเป็นกันเองหลังจากที่ได้สำรวจเธอแบบคร่าวๆ มากับเพื่อนค่ะ เธอชี้นิ้วที่เคลือบสีส้มจัดไปทางกลุ่มเพื่อนที่โบกมือโบกไม้ พลางส่งสายตาเหมือนหิวนมอิตาลีมาทางเขา จนแองเจโลขนลุกซู่ แต่ยังปกปิดอาการเอาไว้และยกมือทักทายพอเป็นพิธี มาสนุกกับเราสิคะ แม้จะรู้ว่าเธอเชิญชวน แต่คนอย่างเขาที่รักเดียวใจเดียวไม่ยอมเปิดทาง ให้ผมเลี้ยงเครื่องดื่มคุณกับเพื่อนๆจะดีกว่า เพราะผมก็มากับเพื่อนเหมือนกันนะครับ เขาขอตัวอย่างสุภาพ ไหนล่ะคะเพื่อนของคุณ เขามองหาอนุรักษ์ แต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวจะพาหนุ่มไปแอ๊วเสียที่ไหน ให้ผมเลี้ยงเครื่องดื่มเถอะครับ เขาบอกอย่างสุภาพก่อนจะมองโต๊ะของเธอ เห็นไวน์ยี่ห้อแพงจึงสั่งไวน์และรูดการ์ดให้ ขอบคุณนะคะแองเจโล ฉันจะติดต่อคุณได้ยังไงล่ะคะ ทำเสียงออดอ้อน เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อแลกไลน์ พอให้ไม่เสียมารยาทก่อนจะขอตัวออกไปจากที่นั่น พลางเป่าปากเหมือนรอดจากฝูงแมวป่า ที่แสนจะร้อนแรง เขาโทรหาอินนี่และบอกว่าอยู่ร้านข้างๆ พอมารู้ตัวอีกทีเขาก็ถูกทิ้ง เพราะเจ้าตัวดันหิ้วหนุ่มไปไหนต่อไหนทำให้เขาเคว้ง กลับมาอีกทีที่วิลล่า ทั้งแม่และลูกก็หลับไปเสียแล้ว ทีแรกเขาก็แค่อยากจะแวะมาดู แต่ไม่เคยคาดคิดว่าเมื่อแค่มาดูจะทำให้เขาอยากทำมากกว่านั้น แม้ว่าจะเลี้ยงลูกมาด้วยกัน ส่งลูกเข้านอนด้วยกันทุกคืน แต่ไม่เคยกอดแม่ของลูกให้หลับเลยสักค่ำคืนเดียว หัวใจของคนที่เหงาทั้งยังหวงโหยหา ชักอยากทำตามสิ่งที่อยากทำ ขอสักนิดได้ไหม หัวใจของเขาร่ำร้อง เขาก้มลงมองตัวเอง เช็คกลิ่นเสื้อแล้วทำหน้าเบ้ มีทั้งกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นบุหรี่ ถอดเสื้อนอกออกน่าจะดี คิดได้ดังนั้นก็รีบถอดเสื้อนอกออก บ้วนปากออกอิน เอากลิ่นแอลกอฮอล์ ที่มีอยู่น้อยนิดออกไป แล้วค่อยๆคลานขึ้นเตียงช้าๆ ทางด้านหลังของพิมพ์ภัทรพร หญิงสาวขยับตัวนิดๆแต่รู้สึกเหมือนฝัน บวกกับอาการเพลียแดดเธอจึงหลับต่อ โดยไม่รู้เลยว่าแองเจโลแอบมานอนอยู่ด้านหลังของเธอ จมูกโด่งดอมดมกลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่ และกลิ่นของแชมพูที่ลอยมาปะทะจมูก เขาเผลอแตะผมยาวๆที่เกะกะแก้มนวลให้พ้นผิวหน้าและลำคอ ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนขยับเข้าใกล้ที่สุดเท่าที่จะเข้าใกล้ได้ ขออีกนิดนะ ขอใกล้ชิดอีกนิด ผมคิดถึงคืนวันที่เรามีความสุขอยู่ด้วยกัน คืนนี้ขอผมชิดใกล้ ขอฝากฝังร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยมานานไว้ใกล้ๆคุณ ในที่สุดเขาก็หลับตาลง แล้วหลับไปในไม่ช้า พอเริ่มสว่าง เสียงอ้อแอก็ทำให้เขาค่อยๆลืมตา ร่างกายของเขามีไออุ่นบางเบา หอมกลิ่นเย้ายวน มีอะไรยุกยิกยุกยิกอยู่ที่จมูก เขายกมือหมายจะปัดออกแต่กลับทำไม่ได้ เหมือนมีอะไรทับแขนกำยำอยู่ พอลืมตามองถึงได้รู้ว่าบัดนี้แม่ของลูกวางศีรษะลงบนท่อนแขนของเขาเสียแล้ว ความรู้สึกยุกยิกคงมาจากผมนุ่มๆที่ละจมูกเขา แอะ แอะ ดวงใจส่งเสียงอ้อแออีกครั้ง ทำให้คนที่หลับสนิทรีบลุกขึ้นอย่างพลุนพลัน โอ้ โอ้ ว่าไงจ๊ะ หญิงสาวรีบลุกจึงไม่ทันได้สนใจ คนที่เธอนอนทับแขนเพื่ออิงไออุ่นอยู่ทั้งคืน ว้าย เด็กๆตกใจร้องไห้จ้า เพราะเสียงร้องลั่นของมารดา เดือดร้อนคนเป็นเหน็บ ต้องลุกขึ้นมาโอลูกด้วยอีกคน คุณมานอนที่นี่ได้ยังไง ก็อยากนอน โอ โอ เขารีบโอแก้วตาที่ตกใจเพราะแม่ร้องเสียงดัง ผมเป็นพ่อของลูกทำไมจะนอนไม่ได้ เขาบอกเหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด ก่อนจะเอนตัวหอมแก้มลูกๆ มอร์นิ่งจ้า หอมลูกเสร็จก็หอมแม่ของลูก จูบเธอเบาๆที่ริมฝีปาก มอร์นิ่งจ้ะที่รัก เธอไม่สนุกด้วย ขมวดคิ้วใส่เขา มอร์นิ่งจ้ะที่รัก เขาดัดเสียงผู้หญิงเป็นการประชดประชัน คนถูกประชดก็เลยกลั้นยิ้มจนปวดแก้ม ห้ามทำแบบนี้อีกนะคะ เขาเบะปาก ไม่สนหรอกว่าเธอจะพูดว่าเขาว่าอย่างไร ก็ทำไมล่ะ ทำไมจะต้องตกลงดื้อๆแบบนี้แหละ มัวเสียเวลาลูกโตกันพอดี กว่าจะได้กอดเมีย เห็นไหม ทำไปทำมาก็เป็นเธอเองที่มานอนทับเขา คงจะเบียดเขาเพราะหนาวละสิ ห่มผ้าให้ลูกเสียมิดชิดแต่ไม่ยอมห่มผ้าให้ตัวเอง อยากโกรธก็โกรธไป การถ่ายโฆษณาวันที่สอง จึงมีพรพรรณและส้มตามไปดูด้วย บรรยากาศไม่มีอะไรมาก แต่เก็บภาพระหว่างครอบครัวและบนรถเพียงเท่านั้น ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี รับค่าตัว แล้วพากันไปเดินเที่ยวตามเก็บภาพบรรยากาศแล้วเข้าพักอีกคืนก็กลับ เด็กๆยังเด็กมากเกินไปจึงไม่มีอะไรตื่นเต้น นอกจากมองดูพวกคนที่ชื่นชมเด็กแฝดแก้มยุ้ยที่ส่งเสียงหัวเราะไม่หยุดหย่อน ยิ่งชาวต่างชาติชื่นชมเด็กๆมาก เลยมาถึงพ่อแม่ชมว่าทั้งสวยและหล่อเหมาะสมกัน คนพ่ออกผายไหล่ผึ่ง ตอบรับต่างจากแม่ที่ทำท่าขัดขืน นอกจากจะกอดลูกที่อยู่ในเป้สะพายยังแอบจับจูงมือแม่ของลูก และแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เมื่อเธอทำท่าจะดึงมือหนี พรพรรณยิ้มทำเป็นไม่เห็น เพราะอยากให้ลูกสาวใจอ่อนเร็วๆ จึงไม่เข้ามายุ่ง บางครั้งก็เอาแก้วตาไปอุ้มเอง เปิดโอกาสให้พ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกัน ได้ของอย่างที่ต้องการแล้ว จึงพากันกลับไปที่วิลล่า ชายหนุ่มหน้ามึน ทำท่าจะนอนกอดแม่ของลูกอีกสักคืน นี่คุณกลับไปนอนที่ห้องของคุณได้แล้ว ฝรั่งยังคงหน้ามึน ไม่กลับ ผมจะนอนกอดกับ ผมจะนอนกับลูก เธอถลึงตาใส่เขาทำท่าไม่ยอม ก็ได้ งั้นคุณก็นอนกับลูกไปก็แล้วกัน เธอบอกกับเขาเสียงเบา เพราะกลัวลูกจะตื่น แต่พอเธอทำท่าจะลุกหนี เขากลับรั้งเธอเอาไว้ จนร่างของทั้งคู่ก่ายเกยไปด้วยกัน ไม่มีทาง คนตัวโตกอดรัดร่างบอบบางเอาไว้ อืม ปล่อยนะ แองเจโล ไม่ ตอบเสร็จก็เอาขายาวๆรัดตัวเธอไว้อีกแรง เธอคำรามอย่างขัดใจ ยกมือเขาดังปึกปัก เดี๋ยวลูกก็ตื่นหรอก ดีสิ พวกแกจะได้รู้ว่าพ่อของพวกแกน่ะหื่น เขาหัวเราะ ผมไม่ได้จะปล้ำคุณซะหน่อย หรืออยากให้ทำก็บอกดีๆสิจ๊ะ จะได้ไม่ต้องออกแรง โอ๊ย อิตาบ้านนี่ เธอเข็นเขี้ยว คราวนี้คนหื่น หอมเธอฟัดเธอ ชนิดไม่ไว้หน้า จนล้มกลิ้งตกเตียงไปนอนกลิ้งอยู่บนพรมเสียแทน อย่าเสียงดังสิจ๊ะ เขาเตือนเสียงพร่าจมูกปากซุกไซไปทั่วผิวนุ่มๆอย่างชื่นอกชื่นใจ จนกระทั่ง คนที่อยู่ในอ้อมกอดอึกอักตกใจเพราะรู้สึกได้ว่าเขากำลังต้องการเธอ มือเล็กถูกรวบเอาไว้รอบตัวขณะที่เขาใช้ร่างกายของเธอ เขาใช้ร่างกายเพื่อบอกกับเธอว่าเขามีความปรารถนาที่ร้อนแรงมากเพียงใด และเมื่อเขาแสดงออกอย่างชัดเจนเช่นนี้ เธอจะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อลึกๆแล้วเธอก็ต้องการเขาเช่นเดียวกัน จบแล้วนะคะ แก้วตาดวงใจกามเทพน้อยคอยรักตอนที่สิบเก้านะ มีเวลาเขียนแค่นี้แล้วค่ะ ติดตามต่อพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ แต่ฝากเรื่องผู้สนับสนุนด้วยกันแล้วกันนะคะ แต่จะได้มีรายได้มีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ